แต่งงานหรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดได้บ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อายุไกลละหัวใจไม่ห่างอายุไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงไอ้ซุปไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สนนึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ควาย
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย ข้าวตรานกกระเรียน อร่อย ประหยัด คุ้มราคา สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม สนับสนุนโดยไทยเชฟเขย่าคลุกโรย เข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ หาซื้อได้แล้วที่ไทยเชฟออนไลน์ Shopee Lazada และร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป
อ่ามาแล้วจ้านะครับอย่างที่บอกนะวันนี้กี้ลารายการนะครับเสียงพังฮะนะฮะแล้วก็ไม่ยอมไปหาคุณหมอนะครับเนี่ยน้องจิ๊บก็ส่งข่าวมาบอกว่ายอมไปหาคุณหมอค่ะน้องจิ๊บโทรไปบอกแล้วนะคะเนี่ยนะดื้อนะคะคือแบบว่าเออไม่เอาอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวโดนฉีดยาจะต้องฉีดก็ต้องฉีดจ้ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเสียงพังมาแบบว่าติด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 กันแล้วก็ดูนะกี้เสียงจะพังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต่อไปก็จะเสียงแหบเป็นมดดำจริงๆนี่คือต้นเหตุเพราะว่าเส้นเสียงมันอักเสบแล้วก็คืออ่าให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูเองนะครับแต่นี้ฟื้นฟูเนี่ยจริงๆมันต้องพักเดือนหนึ่งหรือว่าพักสามเดือนโดยไม่พูดแล้วก็ไม่จัดรายการไม่ไลฟ์สดไม่ติ๊กตงไม่ติ๊กตอกอะไรใดๆเลยนะครับแล้วก็ไปพักเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่ทำได้หรือเปล่าอ่ะเออแบบคือห้ามไลฟ์ TikTok นะห้ามขายของนะตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยคือมันต้องใช้เสียงเยอะแล้วตัวเองไม่ไปหาหมอไม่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  maintenance มันอ่ะเออเหมือนเหมือนรถชนเราก็ต้องไปเข้าอู่ใช่ไหมเออซ่อมรถเราก็ต้องมันก็ต้องมันก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยอ่ะตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับกี้บอกว่าเออมันเป็นสเตียรอยด์คือเราเข้าใจนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เสียงนะครับในกรณีที่กี้ไม่ไปหาหมอนะครับแล้วก็ให้ร่างกายฟื้นฟูเองกี้ต้องงดใช้เสียงประมาณสองเดือนโดยไม่จัดรายการไม่ไลฟ์สดไม่ขายของอะไรใดๆห้ามพูดเลยอันเนี้ยสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่ากี้ยังจะต้องแบบว่าใช้ชีวิตในการเลี้ยงกูดี้จะต้องขายของต้องจัดรายการนู่นนี่นั่นก็ต้องไปหาหมอนะครับถ้าเกิดว่าไม่หาหมอเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีทางหายแล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะอักเสบแป๊บๆแหบแป๊บๆแหบแป๊บๆแหบแบบเนี้ยนะครับตลอดเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็ต้องฝากเตือนเอาไว้นะฮะไปกดดันมันฮะให้มันไปหาหมอนะฮะอย่างดีเจพี่ท็อปเนี่ยคืออุตส่าห์แบบแบบไปทำพิธีกรก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็แบบพุ่งไปหาหมอตอนสี่ทุ่มมาคิดดูสิเออนะพิธีกรตังฉันก็จะเอาอ่ะเออแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไปหาหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยแบบเออคือต้องแบบดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ต้องให้คุณหมอเนี่ยมีตัวช่วยมียาช่วยด้วยนะครับณจุดนี้นะอ้าวทักทายทุกคนใน YouTube นะครับสวัสดีไปยังน้องนาท่าข้ามนะครับเข้ามาเป็นคนแรกเลยค่ะนะน้องนาอย่าลืมนะพี่ท็อปส่งโปรแกรมอ่าคร่าวๆล็อกวันเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของการไปเที่ยวในทริปใหม่ของเราอ่าเดี๋ยวเราจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการด้วยนะนะครับสวัสดีไปยัง พี่จินป๊อปเปียนี่นะคะตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีป้าแป๋วด้วยนะคะบอกว่าสวัสดีครับพี่ท็อปนะคะนะป้าแป๋วบอกว่าลุยเลยค่ะอ่าวันนี้สบายๆ <laughs> จัดรายการสบายๆนะครับไปอ่าหกชั่วโมงครึ่งนะครับจนถึงช่วงเที่ยงเลยแล้วก็มีเดี๋ยวไปอ่านข่าวคุยข้างสตูด้วยนะอืมวันนี้ข่าวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะถึงแม้ว่าฉันจะโดน report จากแฟนคลับแพรวๆนะแล้วก็น้องซันก็ตามแต่แต่ฉันจะไม่ได้แคร์ไหมไม่ได้แคร์ค่ะเดี๋ยวเราขยี้ต่อและมียังมีประเด็นอื่นๆอีกนะคะให้ได้ขยี้กันแบบขยำมันๆกันไปนะคะนะฮะน้องอาร์มบอกว่าอาบน้ำแล้วดีมากเลิกนะฮะเออต้องอาบนะคะลูกนะสีฟันสระผมด้วยนะคะเดี๋ยวไอเห็บหมัดจะขึ้นนะคะเออน้องอาร์มนะคะฝากบอกไว้ด้วยนะคะสวัสดีไปยังน้องหมวยด้วยค่ะนะแล้วก็มีคุณศิรดา นะแล้วก็ยังมีน้องจิ๊บจิ๊บนะครับบอกว่ามาส่งกำลังใจ ให้กับพี่ท็อปนะคะแล้วบอกเฮียกี้ไม่ยอมไปหาหมอเออนะเดี๋ยวค่อยดูสิเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเสียงมันก็จะแหบอีกแล้ววันหนึ่งไม่มีเสียงจะไลฟ์นะแล้วจะเสียใจเมื่อถึงตอนนั้นคุณก็จะแบบว่าอ่าแบบสายเกินไปแล้วนะครับสวัสดีไปยังป้าตุ๋ยพรกมลด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีใครอีกเนี่ยอ่ามีคุณบุชออโต้ไทยแลนด์ชาแนลนะสวัสดีด้วยนะครับคุณพิสมัยนะครับบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ท็อปนะครับสวัสดีคุณพ่อพิสิทธิ์ด้วยนะครับคุณพ่อคุณพ่อโทรไปหาอีกกี้เลยบอกให้มันไปหาหมอฉีดยาก็ต้องฉีดคุณหมอไม่จะกลัวเข็มอะไรวะเออตายแล้ว ตุ๊ดมากเลยอ่ะคือแบบว่ากลัวเข็มชมว่าอีกี้เนี่ยมันไม่ได้กลัวหมอหรอกมันกลัวเข็มโดนฉีดยาเออตุ๊ดแตกมากนะแล้วก็ยังมีเอ่อ พี่อ้วนนะครับแล้วก็ยังมีคุณนุจากบ้านแพ้วด้วยนะครับนะส่งฟังมาจากสวนมะพร้าวเลยทีเดียวนะฮะวันนี้บอกว่าพี่ท็อปแต่งตัวหล่อ <laughs> แล้วทุกวันจะไม่หล่อเหรอ เออทุกวันยังก็ใส่แบบว่าโอเคมีเสื้อยืดบ้างแจ็คเก็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้อ่านข่าวไงเออนะครับแล้วก็จะมีเอ่อพี่อ้วนบอกว่าเขาไปหาหมอหรือเปล่านะเขาไม่ไปค่ะนะฮะเออนะครับไม่ยอมไปหาหมอป่านนี้ก็คงจะนั่ง อ่าอาบน้ำหมาอยู่ที่บ้านนะคะเออเห็นไหมวันนี้ไม่มาแล้วก็ดูนะเย็นนี้มันก็ไม่มีเสียงอ่าไลฟ์ขึ้น ขายของหรอกเชื่อสิเสียงหายไม่ทันเออแล้วมันจะต้องหยุดไป สามสี่ วันอย่างนี้เออนะครับสวัสดีคุณน่ารัก ใช่ไหมคุณอ๋อไม่ไม่คุณนาราคุณนาราอ่าพี่นาราขันธปราบสวัสดีด้วยนะครับพี่นารานะครับแฟนประจำของเราเลยนะฮะตามไปฟังทุกที่นะครับฟังแต่เช้าเลยสวัสดีไปยังพี่แมวอุ๊ยพี่แมววันนี้มาทักหลายวันแล้วนะบอกว่าวันนี้อ่า แชร์ให้แล้วนะคะแล้วก็สวัสดีไปยังพี่แหม่มสุพรรณด้วยนะครับนะเออนะครับ อ่า อะไรนะอ๋อพี่อ้วนบอกว่าปกติของนักข่าวอยู่แล้วค่ะโดนอะไรแบบนี้อุ้ยประจำค่ะเรื่องทงเรื่องทัวร์เรื่องคนดงคนด่าอะไรเงี้ย เราชาชินนะคะถามว่าเราได้แคร์ไหมเราไม่ได้แคร์นะคะ <laughs> พอเสนอข่าวฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็ด่าเราเออพอเราไปเสนอข่าวอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ด่าเราอุ้ยยังไงเราก็โดนนะฮะอ่านะครับคุณศิรดาบอกว่าจองรถทัวร์เพชรประเสริฐภูเรือ กรุงเทพหมอชิดสองนะคะเอาไปไหนครับคุณศิรดาสวัสดีคุณละเอียดธรรมศรีด้วยนะครับคุณโนอันเมืองเลยนะครับแหมส่งมาวันนี้ยี่สิบห้าองศาอากาศดีนะครับนะ พี่แมวบอกพี่ท็อปน้องท็อปเก่งมากๆค่ะนะคะนะคะน้องจิ๊บบอกว่าต้องให้คุณพ่อจัดการใช่ค่ะให้คุณพ่อโทรไปหามันบอกว่าให้มันไปหาหมอไม่งั้นเสียงมันจะเสียนะอย่ามาทำไปแบบไอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยไม่มีทางหายเลยดูสิเห็นไหมเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นมันก็เสียงพังลาไปนะกลับมาเสียงพังอีกแล้วก็เรียกว่าเสียงพังทุกสองอาทิตย์แล้วต่อไปมันจะขย่นเวลาพังทุกอาทิตย์แล้วต่อไปนะอีซี่จะไม่มีเสียงมาจัดรายการและเสียงมันก็จะหายนะครับดังนั้นถ้าไม่ไปหาหมอนะฮะอ่าก็จะเสียงหายนะครับนะไม่ยอมไปฉีดยานะครับสวัสดีคุณ แจ็คกี้ด้วยฮะสวัสดีด้วยนะครับบอกว่าขอให้คุณกี้หายไปไวนะคะเนี่ยมันไม่ยอมไปหาหมอค่ะนะฮะอืมที่เป็นหวัด เป็นไข้เราจะต้องกินยาเลยใช่ไหมเออเรากินยาอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปหาหมอเนี่ยมันจะไม่หายนะครับอันนี้เชื่อพี่ท็อปเพราะว่าพี่ท็อปเนี่ยอยู่กับคุณหมอกับเรื่องของการรักษาเสียงมาโดยตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีอ่ะคิดดูสินะครับทุกวันนี้ยังมีปัญญาแหกปากอยู่บนเวทีอยู่เลยนะครับนะคุณหนุ่มอันมุกเลยบอกว่า ให้ร็อกกี้เสียงกลับมาไวๆฉันว่าอีกประมาณสามวันหรือสี่วันเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะรอบนี้น่าจะอาการหนักอยู่ทีเดียวนะฮะสำหรับเส้นเสียงของมันไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยบอบช้ำไปขนาดไหนแล้วนะครับนะอ้าว มาดูข่าวแรกของเรานะฮะสนับสนุนโดยข้าวตรานกกระเรียนนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมีข่าวข่าวดีของข้าวตรานกกระเรียนมาฝากกันด้วยนะครับวันนี้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะมีการงดจัดงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยคณะกรรมการการจัดงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมีมตินะครับบอกว่าเขาจะมีการงดจัดงานตรุษจีนเยาวราชประจำปีนี้ นะครับในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ซึ่งเดิมทีจะมีการกำหนดจัดแต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นห่วงเวลาของการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับทางคณะกรรมการการจัดงานนะครับคิดว่าเออการจัดงานตรุษจีนเนี่ยมันมีการแห่มงกงมังกรเป็นประเพณีของการเฉลิมฉลองมันก็ไม่น่าจะเหมาะกับความสนุกสนานและก็งานรื่นเริงนะครับก็เลยขอยก ยกเลิกนะครับการงดการจัดงานตรุษจีนเยาวราชในปีนี้ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ออกไปนะครับอ่ะก็แจ้งให้ได้ทราบอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาถึงเรื่องราวของแคมเปญของข้าวตรานกกระเรียนหน่อยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเขามีแคมเปญอั่งเปา in love ด้วยนะครับพบกับข้าวคิวไรซ์นะครับเป็นข้าวคุณภาพเกรดพรีเมียมนุ่มหอมแล้วก็หุงขึ้นหม้อนะครับข้าวตรานกกระเรียนเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณสั่งวันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเขามีโปรด้วยนะโปรหนึ่งแถมสองอุ๊ย คุณพระ หนึ่งแถมสองแล้วก็ซื้อครบห้าร้อยบาทเนี่ยเขา รับฟรีร่ม กัน ยู วี เป็นร่มนะฮะของข้าวตรานกกระเรียนนะครับจะมอบให้กับทุกคนเลยนะครับอันนี้เป็นโปรของเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับอ่ะ หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภารีบโทรไปเลยนะครับใครอยากใครฟังอยู่แล้วยังไม่ได้สั่งหรือว่าเคยสั่งแล้วล็อตที่แล้วอ่ายังมีอยู่หรือกำลังกำลังกำลังใกล้จะหมดนะครับอันนี้ก็มีโปรด้วยนะมีโปรแถมน้ำดื่มมีโปรหนึ่งแถมสองอะไรแถมอะไรโทรไปสอบถามครับที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม นะฮะหรือว่าใครที่มีไลน์ของข้าวตรานกกระเรียน at Q Daily อยู่แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยสั่งแล้วใครที่ไม่เคยสั่งนะช่วงนี้เขามีโปรนะครับข้าวตรานกกระเรียนข้าวไทยที่ส่งออกไปยังต่างประเทศคุณภาพดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะข้าวตรานกกระเรียนนะครับอย่าลืมนะโปรช่วงเดือนกุมภาพันธ์อั่งเปา in love นั่นเองนะครับอ่ะผ่านไปข่าวแรกของเรานะฮะโดยข้าวตรานกกระเรียนนี่นะฮะอ่ะมีข้อความอะไรอีกมาอีกเพิ่มเติมมาเนี่ยอ่าคุณออยพรณภาสวัสดีด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีทุกคนนี่นะครับสวัสดีด้วยนะครับคุณออยพรณภานะครับนะก็เข้ามา Good Morning กันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวนะฮะคุณรณชัยก็บอกว่าให้กี้หายเร็วๆนะครับอ่าบอกให้กี้หายป่วยเร็วๆนะคะอ่าคิดว่าวันนี้ไม่หายเชื่อฉันถ้านอนอยู่บ้านต้องไปหาหมอเท่านั้นค่ะนะครับฉีดยาก็ต้องฉีดกี้นะครับย้ำบ่อยๆเลยเพราะว่าเราใช้เสียงตลอดเวลาเลยก็เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาจัดรายการถ้าใครอยากจะ จัดรายการนะฮะอยากพรุ่งนี้อยากฟังจัดรายการทุกคน ลุมไปที่มันค่ะนะแท็กไปที่มัน ส่งไลน์ไปที่มันบอกว่าให้มันไปหาหมอกดดันสักร้อยคนดูซิว่ามันจะนิ่งดูดายอยู่ที่บ้านได้หรือไม่ส่งข้อความไปตอนนี้เลยฮะบอกว่าอีกี้ ไปหาหมอเออข้อความติดนะฮะในวันนี้นะครับอีกี้ไปหาหมอนะครับจะมาแบบว่าอุ๊ยตายแล้วเป็นซุปเปอร์มงซุปเปอร์แมนไม่ต้องไปหาอะไรเงี้ยไม่ได้นะส่งไปเลยทุกคนตอนนี้ทุกคนพร้อมกันให้มันเห็นว่าพวกเราทุกคนเนี่ยถล่มมันว่ามึงควรไปหาหมออีกี้ จริงๆแหมนะทำเป็นแบบว่าไม่ต้องไปหาอะไรอย่างนี้นะครับอ้าวมาดูกันครับกับเรื่องราวของข่าวนี้นะฮะโดยแม่แจงนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจงวันอาทิตย์นี้แล้วนะสำหรับเรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับหลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็มีการเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนที่ไม่สะดวกอาจจะไม่ได้กลับบ้านภูมิลำเนาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าใครที่จะไปเลือกตั้งในภาคปกตินะครับวันนี้ที่ที่แปดนี้ คูหาจะเปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็นต้องการบัตรทั้งหมด สามใบอ่าสรุปง่ายๆเลยอ่าเอาง่ายๆเลยนะบางคนบอกไอ้สามใบอะไรอะสีอะไรจำไม่ได้อันดับแรกเลยสีเขียวอันนี้เลือกคนนะครับคุณชอบใครก็กาเบอร์นั้นอ่าไปดูหน้าคูหาเลือกตั้งนะว่าใครเบอร์อะไรแล้วก็จำเอาไว้ในใจเออจำเอาไว้ในใจนะจำเอาไว้ในใจว่าเออแบบเบอร์นี้อ่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่อยู่ในในบัตรเลือกตั้งอ่ะเขาจะไม่ได้มีชื่อบอกนะว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับเพราะว่าอ่าคนที่เลือกตั้งสมัครเนี่ยเยอะมากเลยสขแบบแบ่งเขตทั้งประเทศอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นต้องจำให้ดีนะครับหรือว่าจะจดใส่มือไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะการลืมเพราะบางทีเข้าไปอุ้ย ตายแล้วคือไม่ใช่แบบว่าออกไปไม่ได้นะครับออกไปไม่ได้นะเข้าคูหามาแล้วแล้วฉันบอกว่าฉันขอออกไปดูก่อนว่าเบอร์อะไรจำไม่ได้จดใส่เอาปากกาจดใส่มือว่าฉันเลือกเบอร์เลือกคนนี้บัตรสีเขียวเลือกคนอ่าจำไว้นะบัตรสีชมพูเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อก็คือเลือกพรรคการเมืองอ่าเลือกพรรคอ่าคุณจะชอบพรรคไหนอะไรยังไงก็จดเอาไว้อ่าสมมติว่าพรรคกอไก่ เป็นเบอร์นี้คุณก็กาเข้าไปอย่างนี้ที่พรรคนี้นะครับอันนี้เป็นบัตรสีชมพูนะครับบัตรสีเขียวเลือกคนบัตรชมพูเลือกพรรคและก็ยังมีบัตรสีเหลืองเป็นบัตรประชามติประชามติเรื่องอะไรลงคะแนนความเห็นชอบและไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อ่าไปศึกษาดูไม่ต้องบอกไม่ชี้นำนะครับว่าไอ้ร่างฉบับใหม่ที่เขากำลังถกเถียงกันเนี่ยนู่นนี่นั่นลองไป search ดูนะครับว่าเออไอ้ฉบับใหม่เนี่ยคุณเห็นชอบไม่เห็นชอบถ้าเห็นชอบคุณก็กาไปบัตรสีเหลืองว่าเห็นชอบถ้าเกิดว่าไม่ไม่เห็นชอบด้วยไม่เอาไม่เอาฉบับนี้คุณก็กาไม่เห็นชอบแค่นี้เองนะครับสามบัตรสามใบนะมีสีเขียวนะครับสีเขียวเลือกคนอ่าคนเยอะมากจดเบอร์ไปใส่มือไปนะครับเวลาเข้าคูหาไปแล้วออกไม่ได้นะออกถือว่าผิดนะครับไม่ใช่ออกแล้วก็ถือบัตรเลือกตั้งไปไปดูชื่อใหม่ไม่ได้นะครับอันที่สองบัตรสีชมพูเลือกพรรคอ่าชอบพรรคไหนก็เลือกไปนะครับหนึ่ง หนึ่งเบอร์จะมาเลือกสอง สามพรรคไม่ได้นะครับต้องเลือกเบอร์เดียวนะอย่างทุกใบเนี่ยกาแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดนะไม่ใช่บอกอุ๊ยฉันชอบสสคนนี้คนนี้ก็ชอบคนนั้นก็สวยคนนี้ก็หล่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกอันเดียวส่วนบัตรสีเหลืองนะครับก็คือเห็นชอบกับไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับดังนั้นก็เนี่ยนะครับ เลือกและกาทั้งหมดสามใบสามสีสามบัตรนะครับและก็เน้นย้ำว่า ต้องกาแค่บัตรละหนึ่งเท่านั้นเลือกแค่หนึ่งเดียวนะครับไม่ใช่แบบว่าเลือกที่รักมาที่ชังคือวิพรรคนี้ก็ชอบอย่างนี้ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นบัตรเสียนะเน้นย้ำนะครับวันอาทิตย์นี้แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับสามบัตรสามใบต้องกาให้ครบจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับสีเขียวสีชมพูและก็สีเหลืองนะขอบคุณด้วยนะครับกับเครื่องดื่มสมุนไพรตราแม่แจงจ้า นะครับนะอ้าวมาที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ข่าวนี้แน่นอนที่สุดนะครับเป็นเรื่องราวของการพาไปกินพาไปชิมของอร่อยนะครับในช่วงของอร่อยสุดยอดกับบอสสมเจตวันนี้พาไปที่ตลาดบ้านฟ้ากับพี่แหม่ม อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจต
อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจตนะคะ เราอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ค่ะ มีร้านอะไรอร่อยอร่อยกันบ้าง ตามแหม่มรวิตามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจ๊อบครับ ร้าน Enjoy Burger บ้านฟ้าเลอมาเช่ครับ ก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์อย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็จะมีหมูกับเนื้อ แล้วก็มีเนื้อแท้ของบางโตครับผม ขายดีก็จะเป็นหมูครับ เพราะว่ามันกินได้ง่ายๆ ราคาไม่แพงมากครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เนื้อก็จะเป็น เจ็ดสิบ บาทครับผม อ่าบ้านฟ้าเลอมาเช่ตรงทางออกไปโลตัสครับ อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจต
อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจต
สนับสนุนโดยไทยเชฟเขย่าคลุก โรย เข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ ผงเขย่ายอดขายอันดับหนึ่ง
ขอบคุณด้วยนะครับบอสสมเจตนะครับหาร้านอร่อยๆมาแนะนำให้เราได้ติดตามกันทุกวันเลยนะครับในช่วงของอร่อยสุดยอดกับบอสสมเจตโดยไทยเชฟครับผงปรุงรสตราไทยเชฟมีให้เลือกถึงสามสิบแปดรสด้วยกันนะสุดยอดมากแล้วก็เป็นผงเขย่าที่มียอดขายอันดับหนึ่งด้วยนะครับก็จะมีร้านต่างๆมาแนะนำนี่บ้านฟ้าโมโมเช่นี่แบบของอร่อยเยอะมากนะใครที่ได้ไปทานนะครับนะ พี่ยอดพี่แจ่มนะครับก็บอกมานะฮะบอกว่า ร็อกกี้หายไปไวนะครับไม่ได้ไปหาหมอแต่เป็นห่วงอืมไม่ยอมไปหาหมอนะคะ นายยอดบอกว่าให้ป้าแป๋วมาจัดรายการแทนดีเหมือนกันค่ะนะคะถ้าเกิดว่าอีกี้เสียงยังไม่หายภายในสองวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาป้าแป๋วมานั่งจัดรายการแทนมันช่วงท็อปกี้กับยี่ข่าวอ่า เป็นท็อปแป๋วแซวข่าวดีไหม <laughs> เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนช่วงท็อปแป๋วแซวข่าวนี่นะฮะแล้วก็คาดว่าฉันว่าพรุ่งนี้อีกี้ไม่หายถ้ามันไม่ยอมไปหาหมอวันนี้นะโทรไปค่ะส่งไลน์ไปค่ะแท็กไปค่ะว่าให้มันไปหาหมอทุกคนกดดันมันทุกๆคนถ้าเราอยากจะให้อีกี้กลับมามีเสียงอันพินาศ นะครับต่อไปใดๆนะครับนะอ่ะขอบคุณด้วยนะครับในวันนี้นะครับกับท็อปกี้ขยี้ข่าวเดี๋ยวอยู่ต่อกับพี่ท็อปอีกสองชั่วโมงถามว่าไหวไหมสบายสบายนี่นะฮะจัดรายการไปด้วยอ่านข่าวไปด้วยเหรอไปติดตามนะที่ ทางเพจคนลูกทุ่งอย่าลืมนะ Top Fan เกี่ยวกับเรื่องของอ่าคุยคุยข้างศัตรูนะครับไปแชร์ไปคอมเมนต์นะไปติดตามด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมบอกนี่นิดนึงเดี๋ยวนะอ่าพี่พี่เนี่ยอะไรนะ อ่าพี่นุชราสิบเอ็ดพี่สนมฟังอยู่หรือเปล่าพี่สุรัตนาพี่อ้วนนะครับพี่จินปอเปียแม่แต๋วนะครับช่วยกรุณาส่งไซส์เสื้อมานิดนึงเดี๋ยววันนี้พี่แหม่มจะสั่งเสื้อ Top Fan แล้วนะจ๊ะจะได้ใส่กันแล้วอาทิตย์หน้านะครับวันนี้จะสั่งแล้วนะเดี๋ยวไม่งั้นเราจะต้องสั่งจะสั่งไซส์ S มานะครับให้ใส่แล้วแบบว่าเป็นแหนบไปย่นเลยนะฮะดังนั้นใครจะใส่ เอ็กซ์ แอล ใส่ L ใส่ M อะไรเงี้ย ส่งมาบอกหน่อยเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะอุปโลกไปอย่างเช่นพี่จินปอเปียเนี่ยใส่ไซส์ S นะครับพี่อ้วนนะครับน่าจะเป็น เอ็กซ์ เอส นะครับคือเป็นเสื้อไซส์เด็กวัยรุ่นวัยสิบสี่อย่างเงี้ยนะครับพอใส่ปีโอ้โห ลัดติ้วนะฮะเอวลอยเห็นสะดือจุ่นเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นช่วยส่งไซส์เสื้อมาทุกคนเลยนะฮะหกคนที่เป็น Top Fan ของเราเดี๋ยวเราจะได้รวบรวมนะครับว่าจะเอาไซส์เสื้อ แบบไหนนะครับอ่าไซส์เสื้อไซส์อะไรนะอ่ะขอบคุณด้วยนะครับกับ ผู้สนับสนุนใจดีของเราแม่แจงข้าวตรานกกระเรียนและไทยเชฟครับในช่วงของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับ
ท็อป